คุณผู้ชมครับจากกรณีที่กัมพูชาไปร้องยูเนสโกนะครับโดยมีการกล่าวอ้างว่าวัดภูม่านฟ้าตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์มีการสร้างเลียนแบบปราสาทนครวัดระหว่างการประชุมที่เป็นการพิจารณารายงานสถานภาพการอนุรักษ์แหล่งมรดกโลกภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งมีการพิจารณาวาระเกี่ยวกับแหล่งมรดกโลกครับโดยทางด้านของนางเฟืองสกุณารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้มีการกล่าวถ้อยแถลงและก็มีการหยิบยกประเด็นวัดภูม่านฟ้าว่าเป็นการลอกเลียนแบบนครวัดอย่างไร้จริยธรรมโดยทางด้านของนางเฟืองนะครับบอกว่าเป็นการทำลายคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลของแหล่งมรดกโลกและเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายต่อแหล่งมรดกโลกกัมพูชาจึงอยากเรียกร้องให้ยูเนสโกและองค์การที่ปรึกษาตรวจสอบการกระทำดังกล่าวของประเทศไทยตามที่เป็นข่าวไปแล้วนั้นโดยทางด้านของนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วครับหัวหน้าคณะผู้แทนได้มีการกล่าวถ้อยแถลงโต้ตอบในประเด็นเรื่องของวัดภูม่านฟ้าที่ฝ่ายกัมพูชาหยิบยกขึ้นมาว่าราชอาณาจักรไทยเชื่อมั่นว่ามรดกทางวัฒนธรรมควรเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนมิใช่นำมาซึ่งความแบ่งแยกฝ่ายไทยรู้สึกประหลาดใจและผิดหวังต่อคำกล่าวของหัวหน้าคณะผู้แทนกัมพูชาว่าการก่อสร้างวัดภูม่านฟ้าเป็นการลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดและเห็นว่าเวทีมรดกโลกเป็นเวทีที่ไม่เหมาะสมที่จะหยิบยกประเด็นดังกล่าวมาพูดคุยอีกทั้งยังมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองที่แอบแฝงนายศรีหศักดิ์นะครับระบุว่าวัดภูม่านฟ้าเป็นวัดในพุทธศาสนาที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมในพุทธศาสนาที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจากศิลปะและสถาปัตยกรรมจากแหล่งโบราณสถานต่างๆในประเทศไทยจึงไม่ใช่การลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดแต่อย่างใดข่าวดังกล่าวสร้างความมึนงงให้กับชาวไทยและอำเภอนางรองเป็นอย่างมากเนื่องจากสถาปัตยกรรมของไทยกับกัมพูชามีส่วนคล้ายกันโดยเฉพาะจังหวัดอีสานตอนล่างที่ติดกับประเทศกัมพูชาขณะที่เรื่องนี้ครับนายพีรวัฒน์จันทสิทธิ์ครับซึ่งเป็นไวยาวัจกรวัดภูม่านฟ้าได้ออกมาระบุนะครับว่าก่อนหน้านี้ประเทศกัมพูชาได้เคยทักท้วงมาแล้วแต่จากการศึกษาข้อมูลการสร้างวัดภูม่านฟ้าไม่ได้มีการลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดจากการสร้างทั้งหมดเป็นภูมิปัญญาของคนไทยและพระในประเทศไทยโดยจำลองมาจากปราสาทหินพนมรุ้งอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์และปราสาทหินพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาการกล่าวอ้างดังกล่าวของประเทศกัมพูชาอาจมีความคลาดเคลื่อนเพราะโดนปัญหารุมเร้าหรือไม่จนคิดอะไรไม่ออกเช่นเดียวกับนายวีครับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากจังหวัดมหาสารคามบอกว่าวัดภูม่านฟ้าเป็นสถาปัตยกรรมคล้ายคลึงกับทางขอมมีความเป็นพุทธและมีความเป็นแบบปัจจุบันเป็นทั้งปัจจุบันและอนาคตคือจะต้องใช้สถานที่แห่งนี้อีกอย่างน้อย200ปีแล้วจะไปลอกเลียนแบบใครมาจากไหนได้